ตึง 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 ตัวตึง ตึง ตัวตึง ตึง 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 ดูฟันมันซะก่อน ดูเวลามันอารมณ์ดี จริง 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 ตึง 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 โย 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 ตึง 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 ชอบเก่ง ชอบเก่ง ตรงติ้ง จะไปทางไหน จะไปทางนี้ เย่ เผลอไม่ได้นะ ถ้าโดนนี่เลือดไหลเลยนะ อ่ะ เกาหลัง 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 ชอบเกาหลัง เผลอไม่ได้นะมือนี่ คันหลังมัน เผลอแล้วเลือดเลยแหละ กินไก่ไปแล้ว กินกล้วย กินน้ำแดง กินนม อุ้มไม่ได้นะครับตัวนี้ อุ้มไม่ได้ ต้องใช้กรงให้มันเข้าแล้วก็จับ ตัดเล็บไม่ได้ด้วย เล็บยาวมาก เล่นหางเจ้าของ อยากเล่นหางเจ้าของเด้อ มันเจ็บนะ ทำความสะอาดหน่อย ขอเล่นหางมั่ง <laughs> หวงหาง ตึง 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 นอน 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 เนี่ยเวลาเขาอารมณ์ดี ได้กินอาหารและน้ำแดงและนม ตึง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  ตึงอันนี้สาแตม ไม่ใช่สตางค์นะ เดี๋ยวจะพาไปดูสตางค์ได้กรงใหม่ สตางค์ได้กรงใหม่ใหญ่กว่าเก่าอีก ออกกำลังกายฟัน มันจะได้ไม่หงุดหงิด ตึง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  ได้กัดมันจะได้ไม่หงุดหงิด ได้กัดได้ดึง ตึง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 ตัวตึงตึง มันหงุดหงิดมัน ต้องกัด เกาหู เกาหลัง เป็นยังไง มันเป็นยังไง ตึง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  ลงมา ไปวิ่ง เสียงอีกตัวหนึ่ง สำรวจก่อนกล่องเครื่องมือ อันนี้มันกล่องอะไร ทำไม ได้กรงใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปสองมึง อันนี้เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ไปหาสำรวจตรวจตาก่อน เอ้า มันสูงใหญ่เว้ย มันได้วิ่งขึ้นวิ่งลง ฮะ แล้วมันชอบของแปลกอยู่แล้ว สตางค์อะ เอ้ย สตางค์มันชอบอะไรที่มันแปลกๆ อันนี้สแตมป์เนี่ย
ไม่ สตางค์มันเห่อของใหม่อยู่แล้ว มันอยู่เป็น
ตังค์มันเห่อของใหม่
ไม่ใช่ว่ามีของใหม่แล้วจะตื่น นี่มันชอบอยู่แล้ว ชอบแล้วมันก็เป็นคนที่เห่อมาก ถูหลังเกาหลัง
เอ้า ให้ออกมาเล่นมึงก็เล่นเข้าไปดิ ยังไปห่วงน้ำแดงอยู่ เออ มันยังไล่เลยมัน ไปขวดเฮฟูบอยละ ชอบ ชอบจริงๆ มึง น้ำหวานเฮฟูบอยเนี่ย ไปดูเครื่องมืออีกแหละ มันมีอะไรแปลกตรงนี้ มันผิดหูผิดตา อ๋อ เมื่อกี้นี่มันไม่เห็นมีอะไรแปลกๆ นอนดูกลางวันเมื่อวานนี้มันก็ไม่มีอะไรแปลกๆ พวกนี้มันเป็นสัตว์ที่มันขี้สงสัยมาก อะไรถ้าวางผิดที่ผิดทางเมื่อไหร่แล้วก็ ไปละขวดเฮฟูบอย เลียก่อน ชอบมากเลย สงสัยละ อะไรมันอยู่ในโหลวะ นี่ดูตอนมันสงสัย มันจะพองขน เอียงคอ ม้วนหางละ ขี้สงสัย อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดมก่อน มันมีกลิ่นอะไรของมัน อะจึกอะจึก อะจึกอะจึก จุ๊บ นี่มันตื่นเสียง ให้มันออกมาเล่น มันไม่เล่น อ่ะ แค่นี้ก่อนทุกคน